คุณหมาแก่เกิดอะไรขึ้นกับไว้หลังเลือกตั้งเหมือนรายการต่างๆถูกยุบถูกออกผู้ประกาศออก
ผมยึดโยงผมยึดโยง ผมผมจะยึดโยงเอากับ เอากับ ถ้อยคำที่คุณคำคุณแขกคำ ผกาแกโพสต์ใน Facebook ของแกกันละกัน ผมจำได้ว่าหลังเลือกตั้งและก็หลังจากที่ชัดเจนว่าเพื่อไทยขึ้นมาตั้งรัฐบาลแล้วก็สำเร็จแล้วด้วย คุณมันก็มีการปรับผังรายการ Voice ที วี อย่างขนาดใหญ่เลย
อืม
รายการของสิโรจน์ก็ ก็ก็ถูกบีบให้ต้องหายไปโดยปริยายว่ากันไป ผมจำได้ว่า คุณแขกคำ ผกาเคยโพสต์ชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นใน Facebook ของเธอเอง
ค่ะ
เธอบอกว่าบริบทการเมืองมันเปลี่ยน รัฐบาลเปลี่ยนจากรัฐบาลสามปอ
ค่ะ
รัฐบาลเปลี่ยนจากรัฐบาลลุงตู่ มาเป็นรัฐบาลเพื่อไทย มาเป็นรัฐบาลสลายขั้วมาเป็น รัฐบาลเศรษฐา ดังนั้น รายการอะไรต่อมีอะไรที่เคยเกิดขึ้นในยุคประยุทธ์ในยุคสามปอ มันก็เกิดขึ้นโดยภารกิจหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อบริบทเปลี่ยน รายการที่เกิดขึ้น ภายใต้ภารกิจหนึ่งหนึ่ง ภายใต้บริบททางการเมืองหนึ่งหนึ่ง เมื่อบริบทเปลี่ยน ภารกิจมันย่อมต้องเปลี่ยนรายการที่เคยมีอยู่มันก็ไม่ตอบโจทย์ไง
อืม
เมื่อไม่ตอบโจทย์มันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนมันเป็นสัจธรรม แขกคำ ผกาก็บอกว่ารายการของของเธอก็ถูกก็ถูกลดถูกปรับ
ใช่โหยจากกี่รายการเหลืออยู่แล้วลดวันด้วยแล้วลดเวลา
มันมีถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันมีคำหนึ่งบอกว่า จะมานั่ง จะมานั่งวิ
ตรวจสอบ
จะมานั่งวิจารณ์รัฐบาลอะไรอย่างไร กันทุกวันเหมือนเดิม
อืมอืม ประมาณนั้น
เข้าใจไหมเข้าใจยังเข้าใจนะคิดเอาเองจบ
ไม่มีเนื้อหา อืม อืม
ต่อ